สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง ตี้ทุกคนหันอยู่นี่ก็คือต้นลายเงินหรือว่าต้นพรมออสเตรเลีย เป็นไม้ประดับมงคลใบสวยตี้จัดเป็นไม้ล้มลุกคลุมดินเจ้า ซึ่งต้นนี้ปุ้ยปลูกเอาไว้ในฝาครอบแผงไข่ แล้วก็ได้ทำคลิปเอาไว้ตวย ตอนนี้เขาแผ่อาณาเขตคลุมเต็มถาดไข่ไปแล้วเจ้า ตี้จริงต้นนี้ปุ้ยเกยตัดขยายพันธุ์ไปแล้วหลายครั้ง ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกยอดใหม่เจ้า วันนี้ปุ้ยจึงจะมาแชร์วิธีการดูแลและปลูกเลี้ยงต้นพรมออสเตรเลียหรือว่าต้นลายเงินต้นนี้เลยเจ้า ถึงแม้ว่าต้นลายเงินจะเป็นไม้ประดับคลุมดินต้นเล็กๆ แต่ว่าลวดลายหน้าใบมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามมากๆเลยเจ้า ด้วยลักษณะลำต้นที่ทอดเลื้อยไปตามปื้นดิน และก็มีรากแตกออกมาตามข้อและระหว่างลำต้นได้ง่าย เราจึงสามารถตัดยอดหรือว่าลำต้นนี้ไปขยายพันธุ์ได้บ่ยากเลยเจ้า ซึ่งวันนี้ปุ้ยก็จะมาแชร์วิธีการขยายพันธุ์โดยวิธีการตัดยอดไปปักชำในน้ำ ข้อดีของการชำน้ำให้ต้นเกิดรากก่อนที่จะนำไปปลูกลงดินก็คือ จะทำให้ใบบ่เฉาบ่หลุดร่วง ปลูกแล้วสามารถเจริญเติบโตต่อเนื่องสวยงามไปได้เลยเจ้า เราก็สามารถจะเลือกตัดยอดที่เลื้อยยาวออกมาแบบนี้ เพราะยิ่งตัดก็ยิ่งแตกยอดใหม่ บ่ต้องกลัวว่าต้นแม่จะโทรมจะบ่งาม แหมบ่เมินเขาก็จะฟูสวยได้เหมือนเดิมเลยเจ้า เมื่อเราตัดยอดแบ่งออกไปขยายพันธุ์แล้วก็สามารถบำรุงต้นได้ เพื่อให้มีธาตุอาหารไปช่วยฟื้นฟูในการสร้างยอดใหม่ใบใหม่เจ้า ปุ้ยก็จะทำการบำรุงต้นนี้ด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนแบบนี้เลยเจ้า โดยตักโรยลงไปแบบนี้เลย สำหรับปุ๋ย ปุ้ยบ่เน้นว่าจะต้องใส่ในปริมาณนักๆนะเจ้า เราก็จะใส่กันทีละน้อยแต่เน้นใส่บ่อยๆ จากนั้นก็รดน้ำตามลงไปได้เลย ก็จะเป็นการช่วยล้างปุ๋ยที่เกาะตามใบตามลำต้นไปตัวแบบนี้ สำหรับยอดที่ตัดมาก่อนที่จะนำไปชำน้ำก็คือเด็ดใบที่อยู่ตั้งลุ่มออกเล็กน้อยแบบนี้เจ้า เพราะถ้าหากบ่เด็ดออก ใบตี้อยู่ตังลุ่มนี่ก็จะแจ้จมน้ำทำให้ใบเน่า และก็จะส่งผลทำให้น้ำตี้จำเน่าไปตวยนั่นเอง เมื่อเสร็จแล้วหาภาชนะที่ขังน้ำได้อย่างเช่นถ้วยหรือว่าแก้วต่างๆ และหาขนาดให้พอเหมาะกับต้นไม้ของเฮาตวยเนาะ จากนั้นก็ฮื้อเรียงปลายลำต้นส่วนที่จะแจ้น้ำฮื้อเสมอกัน ประคองยอดใส่ลงไปในภาชนะแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำเปล่าที่สะอาดลงไปแค่พอท่วมส่วนลำต้นที่จะแตกราก แบบนี้เจ้า ส่วนตัวปุ้ยก็จะชอบเขียนวันที่กำกับเอาไว้ตัวเจ้า ก็จะหาสิ่งของเหลือใช้ง่ายๆ อย่างเช่นจ้อนพลาสติกแบบนี้เลยเจ้า หลังจากนั้นก็นำไปวางไว้ในพื้นที่ร่มรำไร ซึ่งปุ้ยก็มียอดที่ปุ้ยชำเอาไว้แล้วเหมือนกันนี่ และตอนนี้เขาก็มีรากยาวพอที่จะนำไปปลูกได้แล้วตัวเจ้า โดยปกติการชำน้ำเอาไว้ประมาณ1อาทิตย์ก็เริ่มจะมีรากแตกออกมาให้หันแล้ว ยอดเหล่านี้ปุ้ยชำเอาไว้ได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วเจ้า รากก็ยาวได้แบบนี้แล้ว สามารถที่จะย้ายไปปลูกลงดินได้แล้วตัว เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกให้ดูกันตัวเจ้า กระถางที่ปุ้ยจะใจปลูกวันนี้ก็เป็นกระถางปูน DIY ที่ปุ้ยได้ทำไว้ใจเอง ขนาดประมาณ4นิ้วเจ้า วัสดุปลูกก็จะใจดินผสมที่เคยทำคลิปบอกไป คุณสมบัติก็คือเก็บความชื้นได้ระบายน้ำได้ดีแบบนี้ แล้วก็จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวซับเพื่อช่วยให้กระถางระบายน้ำได้ดีขึ้น ระหว่างที่เราปลูกก็จะโรยสตาร์เกิลจีเป็นสารป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชลงไปตัวเล็กน้อย และเพิ่มธาตุอาหารพืชด้วยปุ๋ยละลายจ้าออสโมโคสูตรเสมอแหมเล็กน้อยเจ้า เสร็จละเจ้า ควรจะปลูกเลี้ยงเอาไว้ในพื้นที่ร่มรำไรที่มีอากาศถ่ายเทดี เมื่อวัสดุปลูกโปร่งระบายน้ำดีแบบนี้ก็สามารถจะรดน้ำได้วันละครั้งเลย หรือวันเว้นวันก็ได้เจ้า ต้นพรมออสเตรเลียหรือว่าต้นลายเงินเป็นพืชที่ชอบความชื้นมาก แต่ก็ต้องบ่มีน้ำขังแชะในวัสดุปลูกตัวนะเจ้า และนี่ก็เป็นเรื่องราวการขยายพันธุ์ วิธีปลูกวิธีดูแลต้นพรมออสเตรเลียหรือว่าต้นลายเงิน ไม้ประดับมงคลใบสวยที่ปุ้ยนำมาฝากกันในวันนี้เจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตยแล้วมาปะกับปุ้ยให้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า
บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า